พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันจันทร์ที่ 1 มกราคม คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณ P.E. อันโล อีดูไนจีเรีย ในหัวข้อเรื่องพูดถึงการเริ่มต้นใหม่ อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ปรากฏในพระธรรมยอห์นบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 9 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกันปรากฏในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 3 พระเจ้าตรัสว่าจงเกิดความสว่าง ความสว่างก็เกิดขึ้น คุณ P.E. อันโล เป็นพยานว่า
ดิฉันรู้สึกซาบซึ้งอย่างยิ่งกับวันฉลองเพื่อส่งท้ายปีเก่าในปี 2021 ดิฉันรู้สึกราวกับว่านี่คือการเริ่มต้นใหม่ และความหวังใหม่ยิ่งกว่าทุกสิ่งทุกอย่างตลอดปีที่ผ่านมา แต่หลังจากการฉลอง ดิฉันกลับหลั่งน้ำตาออกมา เมื่อนึกถึงทุกสิ่งที่ยังขาดแคลนอยู่ ช่วงเวลาปีใหม่ ดิฉันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องการ แต่ดิฉันไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไร หรือเริ่มต้นจากตรงไหน ดิฉันรู้สึกสิ้นหวังกับชีวิต คืนนั้นดิฉันตัดสินใจอธิษฐานต่อพระเจ้าอีกครั้งหนึ่ง ดิฉันไม่ได้ขออะไร แต่กลับได้รับกำลังใจจากพระคัมภีร์1เทสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 ดิฉันขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกสิ่งที่ดิฉันมี และรู้สึกได้รับพระพรจากทุกสิ่งที่อยู่ในความครอบครองของดิฉัน หลังจากอธิษฐานขอบคุณพระเจ้า ดิฉันอ่านพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อที่ 3 และได้รับความเข้าใจใหม่จากพระคัมภีร์ตอนนี้ จากพระคัมภีร์ปฐมกาลบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 2 เป็นเรื่องของจุดเริ่มต้น และดูไม่มีความหวังอะไร ในสถานการณ์ที่สิ้นหวังนั้น พระเจ้าตรัสและความสว่างก็เกิดขึ้น และด้วยแสงสว่างนั้นทำให้เกิดความหวัง และพระเจ้าตรัสอีกครั้งหนึ่งทำให้ท้องฟ้า ทะเล และแผ่นดินเกิดขึ้น ทั้งหมดที่พระเจ้าทรงสร้าง คือสิ่งที่พระเจ้าเห็นว่าเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับอนาคต วันแล้ววันเล่า พระเจ้าตรัสให้ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้น พระเจ้าตรัสและทรงเห็นว่าสิ่งที่พระองค์ทรงสร้างนั้นดี ในฐานะผู้เชื่อ เมื่อเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่สิ้นหวัง สิ่งแรกที่เราทำได้คือทูลขอต่อพระเจ้า ให้แสงสว่างเข้ามาในสถานการณ์นั้น และให้เราขอบคุณพระเยซู เพราะพระองค์ทรงเป็นความสว่างของโลก ด้วยแสงสว่างของพระคริสต์ทำให้เกิดความหวัง ความตั้งใจของดิฉันในปีนี้คือ การพูดถึงสิ่งที่ดีตลอดชีวิตของดิฉัน ข้อคิดสำหรับวันนี้ ความสว่างแห่งพระคริสต์นำไปสู่ความหวังอันยิ่งใหญ่ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อซาบซึ้งในสิ่งที่พระเจ้าประทานให้ ข้าแต่พระเจ้า โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายสำนึกในพระคุณในทุกสถานการณ์ ขอทรงสำแดงแก่ข้าทั้งหลายว่า ควรจะพูดถึงความสว่างและความดีงามภายในชีวิตของข้าทั้งหลาย และผู้คนรอบข้างอย่างไร อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ